จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าประตูเลื่อนแล้วนะคะ แล้วก็มีคนเดินผ่านนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าฮะ ประตูก็จะหยุดนะคะ ก็จะเลื่อนกลับค่ะ ตอนนี้มีคนเดินผ่าน ประตูก็จะเลื่อนกลับนะคะ ก็คือเป็นวิธีการกันหนีบนะคะทุกคน มันจะมีเครื่องกันหนีบนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นหมานะคะ เดินผ่าน ประตูก็จะเลื่อนกลับอัตโนมัติค่ะ ถ้าเกิดใครมีประตูเหล็กนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้สั่งการด้วยโทรศัพท์ค่ะ มันก็จะมีแอปนี้นะคะ แอป Smart Life นะคะ ก็จะมีแอปมาให้ เราก็กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็กดเพื่อที่จะปิดนะคะ สั่งการอันนี้คือปิดค่ะ เราก็จะมาสั่งการ เห็นไหมคะ กำลังปิดแล้วนะคะ ประตู ตอนนี้เรากำลังสั่งการด้วยโทรศัพท์ ไกลแค่ไหนก็ใกล้มือจ้ะทุกคน ลมแรงมากที่เมืองไทย <coughs> เห็นไหมคะ ก็จะปิดแล้ว สั่งการด้วยโทรศัพท์ เทคโนโลยีมันสุดยอดมากค่ะทุกวันนี้ ถ้าเกิดใครมีประตูเหล็กนะคะ หรือว่าประตู อ่า แบบไหนก็ได้ค่ะ ประตูหน้าบ้านเราก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ สั่งซื้อเครื่องประตูอัตโนมัติค่ะ หรือว่าจะให้ช่างมาติดก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ รวมกับกันหนีบค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ